ำออกนะคะน้ำที่อยู่บนพื้นกระเบื้องนี่แหละนะคะ ให้ทั่วๆเนาะนะคะ จะต้องลงท้ายด้วยสระอา บ้านเรือนนั้นจะสะอาด บ้านเรือนนั้นจะสะอาดกวาดกวาดเอาน้ำฝนออกได้เลยนะคะ อารมณ์ดีจ้านะคะกวาดไปร้องเพลงไปด้วยนะคะกวาดเสร็จแล้วโอ้ไปเอาสายยางออกมาจ้านะคะสายยาง ออกมาฉีด กวาดทำความสะอาดง่ายหน่อยนะบางทีเราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำนะใส่ไม้ถูมาถูนะแต่ถ้าวันไหนเลอะมากบ้างนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้นะคะ ทำความสะอาดบ้านเนาะได้สาระบ้างไม่ได้สาระบ้างนะจ๊ะเพื่อนๆนะทำคลิป3นาทีกวาดไปกวาดมาเนาะนะครับอันนี้กวาดง่ายหน่อยนะ พื้นกระเบื้องเขาก็เป็นพื้นแบบลื่นๆด้วยนะคะ น้ำเยอะเนาะเพราะว่าตรงนั้นนะคะเป็นที่โล่งค่ะตรงที่สว่างสว่างเป็นไม่มีหลังคานะเพื่อนๆนะ ฝนตกมาเราก็ไม่กระเบื้องนะคะหลังจากที่เราปูกระเบื้องซ่อมแซมเสร็จแล้วนะคะ เราซ่อมแซมตรงจุดที่เป็นสีกระเบื้องหมั่นตรวจตาบ้านของเราด้วยนะจ๊ะนะ ขยันหมั่นตรวจตาทุกเช้าทุกเย็นนะคะ ทุกเช้าทุกเย็นมีอะไร กวาดทำความสะอาดง่ายหน่อยนะบางทีเราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำนะใส่ไม้ถูมาถูนะแต่ถ้าวันไหนเลอะมากบ้างนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้นะคะ ทำความสะอาดบ้านเนาะได้น้ำเยอะเนาะ เพราะว่าตรงนั้นนะคะเป็นที่โล่งค่ะตรงที่สว่างสว่างเป็นไม่มีหลังคานะเพื่อนๆนะ ฝนตกมาเราก็ไม่สาระบ้างไม่ได้สาระบ้างนะจ๊ะเพื่อนๆนะทำคลิป3นาทีน้ำออกนะคะน้ำที่อยู่บนพื้นกระเบื้องนี่แหละนะคะ ให้ทั่วๆเนาะนะคะ เรื่องแผ่นสีดำๆนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วตอนนี้เราก็มากวาดเอาฝุ่นผงออกนะคะ แล้วเราก็จะต้องล้างเนาะนะคะล้างความสะอาดนะคะ ว่างๆเราก็ต้องดูแลบ้านเราด้วยบ้านเรือนจะสะอาด บ้านเรือนนั้นจะสะอาดต้องหมั่นปัดกวาดอยู่ทุกเวลา ลามาลิลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่ต้องลงท้ายด้วยสระอา บ้านสะอาดนะคะ ว่างๆเราก็ต้องดูแลบ้านเราด้วยน้ำออกนะคะน้ำที่อยู่บนพื้นกระเบื้องนี่แหละนะคะ ให้ทั่วๆเนาะนะคะ กวาดทำความสะอาดง่ายหน่อยบางทีเราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำนะแต่ไม้ถูมาถูนะ แต่ถ้าวันไหนเลอะมากน้ำออกนะคะ น้ำที่อยู่บนพื้นกระเบื้องนี่แหละนะคะ ให้ทั่วๆเนาะนะคะ เพื่อเอา ขี้ฝุ่นออกอีกครั้งนะคะเพื่อนๆกวาดก่อนเนาะกวาดแล้วบ้านเรือนจะสะอาด บ้านเรือนนั้นจะสะอาดต้องหมั่นปัดกวาดอยู่ทุกเวลา ลามะลิลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้เราจะได้ล้างง่ายๆนะฮะ นะฮะ ลามะลิลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้หน่อยเราก็จะ ใช้วิธีนี้แหละจ้ะนะลงด้วยน้ำต้องมันปัดกวาดอยู่ทุกเวลา นะฮะ อ๋อเดี๋ยวดูก่อนเป็นยังไงโอ้ยังไม่ครบ3 นาทีจะกระเบื้องนะคะหลังจากที่เราปูกระเบื้องซ่อมแซมเสร็จแล้วนะคะ เราซ่อมแซมตรงจุดที่เป็นสีกระเบื้อง ลามะลิลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้ว่าโอ้ถ้าฝนตกนี้นะคะหันมาบอกแล้วเพื่อนฝนจะตกแล้วตอนนี้นะ ถ้าฝนตกเราก็ไม่ต้องเปลืองบ้านเรือนจะสะอาด บ้านเรือนนั้นจะสะอาดต้องหมั่นปัดกวาดอยู่ทุกเวลา จ้าคลิปนี้นะจ้ามาทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดพื้นปูนพื้น อันนี้ก็จะกวาดตรงนั้นก่อนเนาะเพราะว่าตอนตรงนั้นก็นกเหมือนนกก็ชอบมาอาศัยอยู่ นะฮะ ตอนนี้นะความสะอาดนะคะ ว่างๆเราก็ต้องดูแลบ้านเราด้วยลามาลิลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้จะต้องลงท้ายด้วยสระอา กระเบื้องนะคะหลังจากที่เราปูกระเบื้องซ่อมแซมเสร็จแล้วนะคะ เราซ่อมแซมตรงจุดที่เป็นสีกระเบื้อง ลมเริ่มมาแล้วสังเกตจากใบไม้ไหวไปไหวมาจ้านะคะ ฝนจะตกแล้วนะ ก็มองส่งก่อนจ้าสวัสดีจ้า เพื่อเอา ขี้ฝุ่นออกอีกครั้งนะคะเพื่อนๆกวาดก่อนเนาะนะกวาดแล้วน้ำไม่กวาดกวาดเลยนะคะ พอไม่กวาดลงนะเกลี่ยไปเกลี่ยมาเสร็จเรียบร้อยก็เปิดน้ำนะคะ ล้างอีกครั้งหนึ่งนะส่งก่อนจ้าสวัสดีจ้า ต้องมันปัดกวาดอยู่ทุกเวลา นะคะ อ๋อเดี๋ยวดูก่อนเป็นยังไงโอ้ยังไม่ครบ3 นาทีเจอแผ่นสีดำๆนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วตอนนี้เราก็มากวาดเอาฝุ่นผงออกนะคะ แล้วเราก็จะต้องล้างเนาะนะคะล้าง ลมเริ่มมาแล้วสังเกตจากใบไม้ไหวไปไหวมาจ้านะคะ ฝนจะตกแล้วนะ ก็มองเรื่องแผ่นสีดำๆนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วตอนนี้เราก็มากวาดเอาฝุ่นผงออกนะคะ แล้วเราก็จะต้องล้างเนาะนะคะล้าง กวาดทำความสะอาดง่ายหน่อยบางทีเราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำนะแต่ไม้ถูมาถู นะ แต่ถ้าวันไหนเลอะมากจะต้องลงท้ายด้วยสระอา บ้านเรือนนั้นจะสะอาด บ้านเรือนนั้นจะสะอาดน้ำนะคะเอาน้ำลงเนาะนะคะ น้ำลงก่อนจ้านะน้ำฉีดน้ำนะคะให้ทั่วทั่วนะคะ ตรง ลมเริ่มมาแล้วสังเกตจากใบไม้ไหวไปไหวมาจ้านะคะ ฝนจะตกแล้วนะ ก็มองหิ้วน้ำนะคะ ใช้สายยาง ต่อยาวหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะกวาดเอาน้ำเรื่องแผ่นสีดำๆนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วตอนนี้เราก็มากวาดเอาฝุ่นผงออกนะคะ แล้วเราก็จะต้องล้างเนาะนะคะล้าง เพื่อเอา ขี้ฝุ่นออกอีกครั้งนะคะเพื่อนๆกวาดก่อนเนาะนะกวาดแล้วหิ้วน้ำนะคะ ใช้สายยาง ต่อยาวหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะกวาดเอาน้ำ จ้าคลิปนี้นะจ้ามาทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดพื้นปูนพื้นเรื่องแผ่นสีดำๆนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วตอนนี้เราก็มากวาดเอาฝุ่นผงออกนะคะ แล้วเราก็จะต้องล้างเนาะนะคะล้างน้ำไม่กวาดกวาดเลยนะคะ พอไม่กวาดลงนะเกลี่ยไปเกลี่ยมาเสร็จเรียบร้อยก็เปิดน้ำนะคะ ล้างอีกครั้งหนึ่งนะบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้นะคะ ทำความสะอาดบ้านเนาะได้กวาดเอาน้ำฝนออกได้เลยนะคะ บ้านเรือนจะสะอาด บ้านเรือนนั้นจะสะอาดต้องหมั่นปัดกวาดอยู่ทุกเวลา หมั่นตรวจตาบ้านของเราด้วยนะจ๊ะนะ ขยันหมั่นตรวจตาทุกเช้าทุกเย็นนะคะ ทุกเช้าทุกเย็นมีอะไรมากวาดไปกวาดมาเนาะนะคะอันนี้กวาดง่ายหน่อยนะคะ พื้นกระเบื้องเขาก็เป็นพื้นแบบลื่นๆด้วยนะคะ น้ำเยอะเนาะ เพราะว่าตรงนั้นนะคะเป็นที่โล่งค่ะตรงที่สว่าง